ก็มาข่าวข่าววอลเลย์บอลกันต่อนะครับผม วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบหก นะมีข่าวว่าทางสาวไทยแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชก็ได้บินไปประเทศโปแลนด์เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อไปแข่งวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกอีก สี่ นัดที่เหลือนะผมก็อยู่ในสาย บี ตามข่าวก็สาย บี รอบแรกนะ ทีมชาติไทยก็จะเจอกับโปแลนด์ตอนตีหนึ่งครึ่งนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด นี้ เออ ยี่สิบแปด ตีหนึ่งครึ่งโปแลนด์ก็ที่อันดับที่ สิบสาม ของโลกนะครับผม ตอนนี้ก็ทีมสาวไทยก็อยู่ที่โปแลนด์เรียบร้อยแล้วนะครับผมก่อนมานี่ก็ตอนแรกอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ใช่ไหม ก็บินอะไรนะ อยู่เนเธอร์แลนด์พอแข่งจบปุ๊บ ก็ออกจากที่พัก สิบโมงครึ่งนะครับผมแล้วก็ไปที่สนามบิน สี่โมงครึ่งเพื่อเผื่อแบบว่าระบบรักษาความปลอดภัยที่สนามบินอัมสเตอร์ดัมนะ พอบินเสร็จปุ๊บก็ถึงที่เมืองกระดัดในประเทศโปแลนด์ตอนหนึ่งทุ่มตรงนะครับผม แล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะมีการซ้อมนะ ซ้อมตอนช่วงเย็นช่วงเวลาประมาณหกโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งตามเวลาท้องถิ่น ท้องถิ่นน่าจะท้องถิ่นที่โปแลนด์นะครับผม ไม่ใช่ท้องถิ่นที่ไทยนะครับ ก็มารอเชียร์กันนะ นัดที่สองของทีมชาติไทยนะนัดแรกก็ชนะตุรกีไปแบบสวยงามเลยทีเดียวนะสามต่อสองเซต ถือว่าแจมแจมจรัสเลยทีเดียว ถ้าเรียกเรียกสมัยก่อนนี่ถ้ายุค เก้าสิบ แปดสิบเขาเรียกว่ารัสแมนแตนนะครับผม เออก็ตามนี้ครับข่าวก็สาวไทยก็เตรียมซ้อมนะครับเรียบร้อย